ครับสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องนายก้าวนะครับ วันนี้นี่ อยู่กับปันปันนะแล้วก็นี่ครูเฟิร์น นะครับ วันนี้ไปไหนครับปันปัน
วันนี้ไปรับ ประกาศนียบัตรครับที่ศาลากลาง
ครับ ได้รางวัลอะไรมา
ได้รางวัลเด็กดีเด่นครับ
อ๋อเด็กดีเด่นนะฮะเด็กดีเด่นมากเลยเนาะนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะติดตามชีวิตปันปันกันนะครับ ว่าปันปันเนี่ยเขาจะไปรับรางวัลยังไงนะครับ แล้วเดี๋ยวก็มีอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปแยกเนาะคลิปสัมภาษณ์ปันปันนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ตัวไอทางด้านนี้นะครับ ก็ไปกดดูได้ นะครับ โอเคสัมภาษณ์ครูเฟิร์นหน่อย ครูเฟิร์นเป็นไงบ้างครับ กับ ลูกศิษย์ที่ได้รับรางวัล
ดีค่ะน่ารัก
น่ารัก
กวนดี
อ๋อครับ
เขาเป็นคนที่ความสามารถเยอะมากๆร้องเพลงก็เพอใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราไปดูภาพบรรยากาศในวันนี้กันนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ปันปันกันเนาะใช่ไหม ครับก็คลิปสัมภาษณ์ปันปันเนาะจะอยู่ตัวไอทางด้านนี้นะครับไปดูกันได้นะครับเป็นไงบ้างเป็นไงครับวันนี้มารับรางวัลตื่นเต้นไหม
วันนี้ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ครับเพราะว่า
ไม่ค่อยตื่นเต้นเพราะว่า
เคยเจอผู้ว่าแล้วครับ
อ๋อเจอผู้ว่ามาแล้วเนาะมารับบ่อยแล้ว
ครับ
ครับครั้งนี้มารับรางวัลอะไรนะลืม
ครั้งนี้มารับรางวัล เด็กดีเด่นครับ
ครับเด็กดีเด่น ดียังไง ทำไมถึงเป็นคนดีถึงเป็นคนเด่น
ช่วยบำเพ็ญประโยชน์ให้สังคมกับโรงเรียนแล้วก็ครอบครัวครับ
ครับ โอเคนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราให้ปันปันเนาะไปรับรางวัลนะครับเดี๋ยวมีภาพบรรยากาศให้ดูนะครับ ครับโอเคนะครับก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้ปันปันเนาะผลงานฝากผลงานหน่อยนะครับ
ก็ผลงานของปันปันก็ไปติดตามได้นะครับที่ Facebook กับ YouTube ครับ ชื่อว่าปันคุงคุณชายสายอีสานครับ
ครับเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างเนาะนะครับเหมือนทุกครั้งใช่ไหมครับแล้วก็คลิปเก่าของปันปันนี่มีใช่ไหมที่ไปเล่นกันไปดูกันได้ตัวไอขึ้นให้อยู่แล้วเนาะนะครับยังไงเทปหน้าเนี่ยจะพาไปไหนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
มีวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยถึงน้ำตาย จงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมต้องเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง จะถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เกย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล